สังเคราะห์โปรตีน เพื่อจะเจริญเติบโตได้ มันขาดโปรตีนไม่ได้แล้วโปรตีนมาจากไหนล่ะ ก็มาจากปุ๋ย N ไง ไนโตรเจนไง ถ้าขาดไนโตรเจนตัวเดียวถึงจะมีอย่างอื่นให้เขากิน ต้นไม้ก็จะไม่โต ใส่ตัวฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กแมงกานีสสังกะสีทองแดงโบรอนโมลิบเดนัมนิกเกิลคลอไรด์โคบอลต์ ซิลิคอนกี่ธาตุเนี่ยรู้จักไหม มาจากฟรีๆจากอากาศ คาร์บอนออกซิเจน มาจากน้ำไฮโดรเจนออกซิเจน สามธาตุนี้ ดูแลจัดการให้ดี ที่เหลือ ต้องมาจากทางดิน มีทุกอย่างครบหมดเลยขาดไนโตรเจนตัวเดียวไม่โต ไม่โต เวลาต้นไม้จะออกดอกต้องใช้ไนโตรเจนไหม เพราะอะไรต้องใช้ไหม น้ำตาลกลูโคสที่สร้างตะกี้เนี่ยเอามารวมกรดอินทรีย์บวกแอมโมเนียและกรดอะมิโน พวกก็เรียนรัดมาบอกชาวสวนที่เรียน ไม่ต้องละ ซื้อตัวนี้เลย ทำกรดอะมิโนขายเลย แต่ถ้าเราดูแลดีๆให้ธาตุให้ ปุ๋ยเขาถูกต้อง เขาสร้างเอง แต่เราเห็นโอ้ต้นไม้เราสงอสงแงไว้สงสัยเขาบอกกรดอะมิโนดี ซื้อมา ผมก็แนะนำให้ใช้นะไม่แนะนำไม่ใช่ไม่แนะนำเอาไว้เขียนคิ้วทาปากให้ต้นไม้ ดูแล้วมันกระหงอมแกงไม่สวยลองดูสิทำฮอร์โมนไข่เคยได้ยินไหม แล้วใครเคยทำใช้แล้วมั่งฮอร์โมนไข่ หรือได้ยินเฉยๆ แนะนำกันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 นี่67นี่ผ่านมากี่ปีล่ะ26 ปีแล้วจะ30 ขวดแล้วฮอร์โมนไข่ ฉีดตรงไหน ดอก เป็นดอกหมด ใหม่ๆนี่โดนด่าเลยปลูกพริกไว้คืบหนึ่งเอาฮอร์โมนไข่ไปฉีด กลายเป็นพริกตอแหลไปสอนเขาที่แม่สายเชียงราย อะไรว่าคืบเดียวออกดอกแล้ว ก็มันใช้ผิด มึงต้องเลี้ยงต้นให้มันโตก่อนเลยค่อยเอาดอก อันนี้ยังเล็กๆอยู่เลย เป็นกล้าโผล่ขึ้นมาหน่อยเอาไปฉีดแล้วแต่ถ้าพวกขายไม้ดอกไม้ประดับดีนะ ต้นเล็กๆแหมพริกเต็มต้นเลยพอซื้อไปตอนไปซื้อสวยมากเลยดกมากเลยพอไปอยู่ที่บ้านปั๊บ หมด กลับไปซื้อใหม่ คนหลงความสวยก็จะเสียเงิน